โรงเรียน Sarasas Pittaya กรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรตินิยมอันดับที่ หนึ่งครับ แสดงความยินดีด้วยครับ กราบขอบพระคุณนะครับ คุณสมเมธยุวสุดนายกสมาคมดนตรีมาร์ชิ่งอาร์ตสากลเป็นอย่างสูงครับ รางวัลบรรเลงเพลงมาร์ชยอดเยี่ยม Best March ได้แก่ทีมจาก โรงเรียน Sarasas Pittaya กรุงเทพมหานครครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ เหลืออีกสองรางวัล รางวัล บรรเลงเพลงเลือกยอดเยี่ยม Best Choice Piece ในประเภท Secondary Concert Championship Division ได้แก่ทีมจากโรงเรียน Sarasas Pittaya กรุงเทพมหานครครับ เอาไปแล้วสอง ทุกคนมองหน้าผมเหมือนไม่พอใจไงไม่รู้นะครับ <laughs> ทำเอาลุ้นเหรอครับ <laughs> แสดงความยินดีด้วยนะครับ